โอ้พร้อม test ฮิวอี้กองบินสอง กองบินปีกหมุนที่สอง น่าจะลพบุรีเนี่ยเซตโดยอาจารย์ต้น มีของไหมอาจารย์แบบนี้
ฮะ
ไม่มีของอีกแล้วใช่ไหม
ครับ
ชมได้อย่างเดียวถ้ามาซื้อไม่มีของขาย
ครับผมเอาไว้ชมอย่างเดียวครับ
นักบินทดสอบ อาจารย์ต้นสนามหลวงสอง UE UH1 ไอ้ bell สองหนึ่งสอง เป็นกล่องเคบาร์สีม่วง โอ้ยนิ่งจังเลย
ตายลงคลิปเลยนะ
ใจเย็น สเกล fix เลยเหรอครับ
ครับพูดเลย
อืมอย่างพี่เล่นตัวไหนอยู่ครับลมเจ็ดร้อยนะ
ห้าร้อย
อ่าเป็นสเกลเหรอครับ
ผมไม่เกลผมเป็นผมเล่นสเกลอย่างเดียว
แนวเดียวกันเลยพี่ โอ้โห ดู แตกก็ไม่แตกด้วย
เขาเขาของเก่าเขาบินแค่ hop โถเรานี่บินซิ่งเลย
โอ้โห นิ่งมากเลย เหมือนใส่ H1 เลยว้าบินเหมือนนักบินกองทัพบกเลยอะโอ้โหเรียบ
นะ
ใช้ได้เลย
auto ด้วยไงอ้อ
ฮะ มีโฮด้วยเหรอ
มี มีนี่ไงมี idle ด้วยนะ
idle ด้วยเหรอ
มี idle คือแบบว่าเพิ่มรอบขึ้นไปไง
สเกล idle ไหน
ตอนนี้อ่ะ ตอนนี้อ่ะรอบ normal เราอ่ะ อยู่ที่พันหกร้อยห้าสิบรอบ
ครับ
เพราะว่าผมเปิดเปิดเป็น governor ไม่ให้ไง
อืม
เออ อ่าเดี๋ยวต่อไป
มันมี governor ด้วยเหรอ
ถ่ายให้ผมด้วย มีดิ governor speed ไง